นี่เลย ตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้เลย จอนู้นก็ได้ สีแดงสีส้มสีน้ำเงินก็มี นี่นี่สีแดงครับ สีส้มก็สวย
มีแล้วเนี่ยนี่อันก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วเนี่ยกระทะ
One, two, three, come on! มาละ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับลูกค้าจากศรีสัชนาลัยสุโขทัย นี่เลย ตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้เลย จอนู้นก็ได้ ตอนไหนก็ได้ เดินหน้าเดินหน้ามันนี้เราถอยเข้าก็ได้ครับ เดินหน้ามันนี้เราถอยเข้าเลยเวลาออกจะได้สะดวก เดี๋ยว สวัสดีครับ ผมพรรธน์พลคนลากหญ้า
ฮะ
อันนั้นไม่ใช่รถไถอันนั้นรถเข็น <laughs> ติดใจรถเข็นอีก
เออเนี่ยความ
<laughs> หมอจะเอาความยาวขนาดนี้เหรอ
ไม่ความกว้างไง
อ๋อความกว้างจะเอาความกว้างขนาดนี้
โอ้เนี่ย
บุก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 ไป
ฮะ
ไปไม่ได้กัด
ฮะ
ไม่กัดไม่กัดไปเลยบุกไป
เฮ้ย ฮะ โอ้น่ากลัว
<laughs> มันไม่กัด ไม่เคยกัดใคร โน่น
อ๋อนี่กำลังกำลังทำยังไม่เสร็จ
เอาเสร็จแล้วครับ วิ่งรถเสร็จมาตั้งสองปีแล้ว คันนี้
เอาสองปี
อันนี้เขาเขาปรับปรุงใหม่เขาเปลี่ยนใหม่ มาใช้ระบบน้ำมันน้ำมันน้ำมันเบรกน้ำมัน
กว้าง
เมตรเมตรสิบ
จะเอาไปมุ่นในป่าในร่องอ้อยอ่ะ
อ๋อ
อ้อยอยู่ร่อง
จะให้ให้ครอบครอบร่องอ้อยพอดี
ให้แคบกว่านี้
ให้แคบกว่านี้อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ว่าคมนะเอาไปอยู่ใน อยู่ในนี่นี่ร่องอ้อยนี่ก็ร่องอ้อยเราจะวิ่งในนี่ฮะไม่ค่อม
อ๋อ ไม่ครอบ
ไม่ค่อม
ให้ให้วิ่งบนบนเนินอ้อยเลยนะ
ร่องอ้อย
ลองให้วิ่งบนร่องอ้อยเลยนะ
นะ ในร่องอ้อยเลย
อ๋อคล้ายๆเหยียบปลายร่องอ้อยเลยเหรอ
อ่านั่นแหละเหยียบตรง
อ๋อ
ไม่กัดแน่นะเนาะ
ไม่กัดครับไม่กัด
อันนี้มัน นี่เม็ดสิบ
เมตรสิบร่องอ้อยเท่าไหร่อะร่องอ้อยความกว้างของร่องอ้อย
เนี่ย ล้อหน้าเอาอันเมื่อกี้เนี้ยร้อยมันมันร้อยอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะมีอยู่ที่ว่า จะหมุน อ๋อจริงเนาะ เออ
ถ้าแคบก็ต้องใช้สตาร์ทมือ
จริง
ก็ถ้าจะแคบเข้าดอกไว้นี่มันก็จะ
ๆนะต้องเอาตรงนี้เราไม่เราไม่เราเราไม่ไม่ต่อแล้ว
นี่มันเท่ากันนะถ้าเอ่อตัวเดิมมันเท่ากว้างเท่าไหร่นะ
อันนี้ใส่ข้อต่อ
อ่านี่ข้อต่อผมไม่ไม่ไม่ใส่ไง
อ๋อจะไม่ใส่
ใส่อย่างเดิมแล้วยางเนี่ยผมจะกลับเอาข้างนี้ไปในอีกให้มันแคบอ่ะ
อ๋อใช่มันแคบสุดๆเลยนะ
อ่าต้องการให้มันแคบ
อ๋อ
เราจะได้มุ่นไปในในในร่องอ้อย
อ๋อ เออหมายถึงว่ามุ่นตอนที่ว่าอ้อยใหญ่ก็ยังมุ่นได้
อ๋อที่อ้อยโตแล้วเองอ้อยสูงปาน
อ๋ออ้อยอ้อยโต
ปานหัวปานอะไรเรากำลังเนี้ยที่เราหญ้ามัน
อ๋อมันก็ยังมุ่นได้ อ๋ออ๋อ
หญ้ามันมาคุมมาลก
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วลองอ้อย
เออมันนี่ถ้าเอาแคบอีก มัน
มันมัน
มัน ก็ต้องยกแท่นขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
ลองอ้อยเท่าไหร่ครับความกว้างลองอ้อยเท่าไหร่
ประมาณร้อยสามอ่ะ
ร้อยสามเซนหรือร้อยสามสิบ
ที่ที่ ร้อยสามสิบอ่ะ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
อ๋อ
ไหนมันเนี่ยผมกะว่าประมาณสักร้อย ที่ที่นอกอ่ะเหลี่ยมนอกเหลี่ยมนอกของรองเนี่ย
อ๋อ
ก็คือ อันนี้มันมัน มันต่ออ่ะ
อ๋อนี่ต่อ
เพราะผม เออเนี่ยแหละมันจะ
คือถ้าคือ
มันจะเกี่ยว
ร่องอ้อยระหว่างต้นอ้อยมันร้อยสามสิบใช่ไหม ระหว่างต้นอ้อยต่อต่อต่อแถวอะ
อ่าครับนี่นี่แถวหนึ่งนี่แถวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ระหว่างนี้มันจะร้อยสามสิบ
อ่า ร้อยสามสิบ อ๋อถ้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ลดลงมาข้างละสิบเซน ประมาณนั้นหรือเปล่า
เหลือร้อยหนึ่ง
หรือร้อยสิบเซน
ร้อยต่อร้อยสิบอ่ะได้
อ่าร้อยสิบ
นี่ร้อยสิบ
ฮะ
ถ้าร้อยสิบเนี่ยร้อยสิบแล้ว
โอ้ยมันอย่างนั้นอันนู้นอันนู้นอันนู้นแคบดีกว่า
ถ้าจะเอา อ่า
นี่ร้อยสิบ
อันนี้ร้อยสิบ
ไม่ได้ต้องต้อง
เมตรหนึ่งอ่ะ
ต้องแคบตรงนี้หน่อย
เพราะงั้นก็เมตรหนึ่งถ้าเมตรหนึ่งเนี่ยยังยังได้อยู่ เมตรหนึ่งนี่ยังหมุนได้อยู่เนี่ย
อืม
ก็คือเมตรหนึ่งก็
มันต้องอยู่ตรงนี้พอดีเนาะ
ข้างละเมตรได้อยู่ ถ้าเราจะขยับแบบไอ้ฝั่งนู้นให้มันกว้างกว่าสักนิดหนึ่งได้ไหม น้ำหนักมันจะถ่วงกันไหม
ได้ได้ได้เพราะน้ำหนักมัน น้ำหนักมันจะอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
อ่าปกติน้ำหนักมันอยู่มันจะอยู่ระหว่างกลางรางล้อ แต่ถ้า
ไม่ที่ว่าเฉพาะเครื่องนี้มัน เครื่องนี้มันจะหนักที่
โมเล่
อ่าโม
หนักที่โมเล่
โมเล่
และยิ่งถ้าเกิดว่าโมเล่ มันหนักฝั่งทางนี้ถ้าเราเกิดว่าเรามาขยับมาฝั่งนี้มันยิ่งจะหนัก ถ้าเกิดเราขยับไปฝั่งโน้นมันก็น่าจะ balance กันนิดหนึ่ง
อ๋อเออจริงเนาะ
ใช่ไหมเพราะว่าน้ำหนักมันอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายถ้าถ้าเรามาทางด้านซ้ายเยอะน้ำหนักก็จะมาทิ้งไปอีก
เนี่ยมันยัง อ๋อนี่มันขึ้นนะเนาะ มันต่ำผมจะ นี่สิบสี่เหรอ
สิบสี่ ขอบสิบสี่
เมตรหนึ่งอะทำได้ทำได้คิดว่าทำได้อยู่เนาะเนี่ยเนาะ ความความกว้างของมันอะ เมตรหนึ่ง
เม็ดหนึ่งได้ไหมเนาะ
ได้เมตรหนึ่งอะ คือตัวนี้ไม่ไม่ไม่ต่อแล้วก็ห
ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ุบหุบหุบหุบได้
ตัวนี้เอาอยู่เหมือนเดิมมันแล้วผมจะเวลาผมไปผมจะกลับล้ออีกก่อนอีก
มัน
อ่า
เนี่ยสมมติว่าเอาเอานี่ไปไว้ไว้คัด
พยายาม จุดประสงค์ของเขาก็คืออยากจะให้แคบที่สุดเพื่อที่จะ
อ่า
เลาะมุดร่องอ้อยได้
มันต้องเอาให้ได้
ก็มันจะได้ไม่เหยียบอ้อยอ่ะ
เมตรหนึ่ง อ่า
ก็ให้มันให้มันให้ตั้งตั้งให้ล้อหลังไว้เลย
เมตรหนึ่ง
ครับ
เมตรหนึ่ง
แล้วคราวนี้เราก็ เอาล้อหลังเป็นเกณฑ์เท่ากับล้อหลัง
อ่านั่น
อ่าเอางั้นดีกว่าเนาะเพราะให้ผมเอารถมาก่อน
แต่เรา เราต้องมาเสริมนี่นะต้องยกเครื่องขึ้นถ้าอย่างนั้นมัน
รถ
อ๋อ
ติด
หมุนติด
ล้อหมุน
มันติดล้อ
ต้องเสริมนี่ขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
แล้วไม่ไม่ถ้าเราถ้าเราจะหาวิธีแก้อย่างก็คือ
มันแก้ไม่ได้
หาขอบสิบสามได้ไหม ใช้ขอบสิบสามแล้วเราก็จะใช้หนุนเครื่องเนี่ยใช้ตัวเนี้ยเผาอืมมีมี
อื มมันมันมีไหม
ขอบสิบสามมี
ไอ้นี่มันก็พ้นขอบสิบสี่เนี่ย
ล้อกระทะสิบสามมี
ขอบสี่แต่ต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อก็คือใช้ใช้เหล็กตัวซีอะพี่ใช้เหล็กตัวซีแบบนี้แหละแบบนี้แหละตัดตัดยาวขนาดนี้ก็คือตั้งขึ้นตั้งขึ้นก็ประมาณสามนิ้วอะ
อืม
สูงขึ้นมาอีกสามนิ้ว
ให้มันหมุนได้เนาะ
ครับ
อันนี้มันมีไฮดรอลิกอะ
อืมถ้าถ้าถ้า คือใช้งานพี่จะเอาไปใช้ยังไงนะ
ก็ ผมมันมีที่ว่ามันมี ตัวขูด
อ๋อตัวขูดตัวอ่า
แต่ว่าผมเดินตามไง
อ๋ออ๋อครับเมื่อยครับ
มันเหนื่อย นี่ผมไปดูในคลิปเขาเออนี่มาแต่ก็ให้เราก็ติดนี่แหละแต่ว่า
อ๋อ ใช้มือ
มันยกได้ไหมถ้าหากไม่มีไฮดรอลิกอะ
ได้ครับ
ต้องทำ
แล้วแล้วมันเบาด้วยมันยกง่ายอยู่เพราะที่พูดพี่พูดมันเป็นสองผานใช่ปะ
อ่าเป็น
อ่าผานมันเป็นผานหัวหมูสองผาน
ไม่มันจะเป็นสามอันนะมันมัน
อ๋อผานเล็กๆอ่าคล้ายๆคาด
มันเป็นเหล็กอะ เหล็กงอเหมือนเหมือนคาดกันนั่นแหละ
คล้ายๆคาดใหญ่คล้าย
คาดอ่า
คล้ายสมอ คล้ายๆสมอ
ให้แค่คาดให้มันหญ้ามัน
ครับอ่าเคยเห็นอยู่ฮะ อันนั้นยิ่งยิ่งเบาอยู่เลยยิ่งไม่ต้องใช้ไฮดรอลิกถ้าใช้ระบบมือทำได้
อ่าใช่ไม่ไม่เอาละเออ
ใช้ใช้ใช้เท้าด้วยใช้เท้าช่วยกดหน่อย
แต่ว่าเลี้ยวอะ ที่เลี้ยวมัน มันหนักไหม ถ้าหากไม่มีไฮดรอลิกอะ
ไม่เกี่ยวกันครับ
มันไม่ไม่
อ๋อไม่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่เกี่ยว
ไม่หนักแล้วไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ไม่หนักเลย
<laughs> ไอ้นั่นที่ เพราะว่าไฮดรอลิกนี่มันคือมันใช้ยกอย่างเดียวไง มันมันไม่เกี่ยวกับระบบเลี้ยวครับ
อ๋อที่ อ้าวไม่มีเหรอ
ลองนะ ลองก็ได้ลองขับก็ได้มันไม่ต้องใช้ไฮดรอลิก
ครับ ไม่ไม่
มันเบา
เบาอันนี้ก็ลองสตาร์ทให้ขอดูดิ
เราไม่เป็นไรครับคือเห็นดูในคลิปผมจะดูอยู่เลย แต่ไม่มีเวลามาสักที อืม แล้วนี่มันก็เป็นงานแพงไปอีกก็เปลือง
ครับเพอ
ถ้าหากมันเลี้ยวง่ายแล้วมัน
อืม
เพราะว่าเราไปท่องนี้ไปล่องอ้อย พอไปทะลุ หัวแล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาอีกเนี้ย
เออเนี่ยพูดพูดถึงรถตอนเลี้ยวเนี่ยเออข้อข้อเสียของของแคบก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้เราเลี้ยววงกว้างขึ้นเยอะเพราะว่าอันนี้ยิ่งยิ่งลดลงไปใช่ไหม
วิ่ง
ลดแคบแคบลงไป
เลี้ยวง่าย
มันยิงเลี้ยวง่ายเอง
ล้อนี่ยังไปติดแชสซีไง
อ๋อ
รอเวลารอเนี่ยตรงเนี้ยขยับไปปุ๊บเวลาเลี้ยวล้อมันจะมันติดเบียดเชสซีนี่ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราก็เราไปเลี้ยว
นะ
จะเลี้ยวได้
ข้ามช่องก็ได้
อันนี้ลองลองลองที่มันเยอะขนาดไหนอะ เอาแบบนี้เอาเรื่องสุดๆเลยเนี่ย ได้ไหม
อืม
โอ้
ยังอีกเยอะถ้าเขาเข้าไปอีก
สุดแล้ววะ
เออใช่ใช่
ถ้าเมตรหนึ่ง
เข้าไปเข้าไปอีกไม่ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อืม ไม่ติดแล้ว
คิดว่าไม่ติดครับใช้ได้อยู่
ถ้าแคบก็เลี้ยวได้ง่ายถ้ากว้างก็จะเลี้ยวยาก
อ๋อ
มันมันเลี้ยวยากเลี้ยวง่ายผมต้องการกลัวมันไป อยากให้มันอยู่ในร่องอ้อยมันไม่เหยียบอ้อยอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่เหยียบต้นอ้อย
อ่าพอร่องอ้อยมันก็จะอยู่เนี่ย แล้วก็ผมจะ เอาเหล็กอะ ที่มันเป็นทำกาดใช่ไหม ที่แหลมๆมาแบบนี้พอ
อ๋อให้มัน
สมมติว่าอ้อยมันเอ็นไป
ให้มันปาดให้มันปาดอ่าอ่าครับครับ
ให้มันให้มันแหวกอ้อยออกไปจากล้อเลย
อ่าให้ให้มันเป็นกันชนมันรถทหาร
นั่นแหละ
คอยปัดไอ้สิ่งที่มันเกะเกะกะหน้าออก
ถ้า ช่วงหน้ามัน แคบไปต้องยกขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
อ่าใช่
แต่เครื่องมันจะสูงกว่า คน
ถ้ามันสูงกว่าไม่เป็นไรมั้ง มันมันก็ไม่คว่ำง่ายๆมั้ง
มีความ
ถ้าเราไม่เหยียบเนินข้างใดข้างหนึ่งให้สูงไม่คว่ำหรอกครับ
อ่าเราไม่เหยียบไม่เหยียบ
เพราะเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามันแคบแล้วเราต้องรู้แล้วว่า
ถ้าเรา
เราพยายามอย่าไปเหยียบข้างใดข้างหนึ่งให้มันสูงเกิน
เหล็ก เหล็กซีตัวนี้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมันก็คงจะพ้นถ้าแคบนะ
แล้วนี่นี่แค่นี่กว้างนะครับ เมื่อกี้ผมว่ามันมันมันพอดีเนี่ยล้อหน้าถ้าหาเขากว้างเท่านั้นได้ไหมเอา
อืม มันทำได้ครับถ้าทำได้แคบขนาดนั้นแหละแต่ทีนี้การใช้งานคือการใช้งานการ
มันต้อง
พยาย
เอาเนี่ยเอาตัวหลังเป็นเกณฑ์
ล้อครับ เอาตัวหลัง เอาตัวหลังเป็นเกณฑ์เพราะว่า
ถ้าตัวหลังได้เท่า
เออ
ถ้าพี่หุบถ้าพี่หุบล้อหุบล้อ
ไหร่ก็เอาแค่นั้น
ถ้าสมมติว่ากลับเอากระทะเข้าไป มันก็คงจะมันเป็นกระทะเดิมใช่ไหมกระทะหนีบใช่ไหม
ครับท่านอีก
อ๋อกระทะหนีบเดิม มันก็เข้าไปไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
ก็ไปประมาณข้างละสองนิ้วนั่นเลย
อ๋อ
สองสามเพราะมันมันมันหวานแบบนี้อ่ะเนี่ยลองคิดดูสิอ้าวอันนี้มันเป็นมันไม่ใช่ละ
ครับอันนี้มันเป็นเออมันเป็นกระทะ
อ่า
กระทะปิกอัพครับ
มีครับเดี๋ยว
กระทะปิกอัพ
ผมเอามาให้ดูกระทะนี่
มีกระทะหนีบมีอยู่
นับยึดกระทะนี่ลายให้ดู
นี่ก็ขอบสิบสี่ไม่ใช่เนี่ย
ครับขอสิบสี่ครับ
นี่มาตัวนะ
ก็ถ้าหากว่าเป็นกระทะแบบนี้ก็ดี
กระทะนะกระทะตัวแดง
ครับกระทะนี้ก็บ้าน
ลืมดูเลย
โค้งไถนาเดินตามน่ะ สองเกียร์เดินหน้า
อ่าสองเกียร์เดินหน้า
อ่า
และเกียร์ถอยหลัง
น่าจะเป็นพวกลุงเพชรจักรเพชรหรือไม่ก็กระทิงแดงพวกช้างดาวนี่พวกเนี้ย
เดิมทีถ้า กลับไปมันก็จะลึกเข้าไปอีกหน่อย
อ่ามันจะลึกเข้าไปมันก็จะแคบมางี้ไง
อ๋อ
นี่เลยนะเออนี่เลยแหละ
มันไปไปประมาณนี้ถ้าอยู่นี่มันก็
อ่านี่ครับอันนั้นกระทะแบบออก
ประมาณ
อ่ากระทะมันเป็นแบบเนี้ย
นี่ประมาณเนี้ย
มีกี่อันนี่มีกี่อัน
ถ้า
ฮะ
ถ้านี่นะ
กระทะมีกี่อันล่ะ
สอง
แต่ลองเอามาลองเอามาเทียบ เราจะได้รู้รู้เลย
ก็ดูนี่
ไม่ของผมมัน
ประมาณนี้
มันเพราะนี่มันดูมันดีจริงนะกระทะ
รถก็คือรถเขาซื้อมาแค่สองปีเอง
รถไม่ได้ใช้
รถไม่ได้ใช้ไง แล้วกระทะไม่ได้สมบุกสมบันไงก็
นี่ก็ นี่ก็ มันจะเข้าออกมานี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยถ้ากลับนะมันจะออกมานี่เลยเนี่ยนี่อยู่นี่
เนี่ยกลับแล้วเนี่ย
เนี่ยอยู่นี่เลย
เนี่ยกลับเนี่ยไปอยู่เนี้ย ผมดูแล้วมันจะกินไปอีกครึ่งลูกแหละถ้าหากว่าธรรมดามัน
อืม แคบไปเยอะเลย
อ่าแคบเลย
ช่างเนี่ยก็ไปเอาไม่เอาเอามาอีกลูกนึงมาวางสองข้างแล้วก็แล้วให้กันลองเอาไอ้ตลับเม็ดวัดดู จะได้จะได้รู้ปริมาณที่มันแท้จริง
เอาผมนึกว่าเป็นอู่เป็น
ไม่ไม่ใช่อู่เป็นเป็นบ้านคนเป็นบ้านธรรมดาปกติที่คือแกก็ทำของแกไม่มาครั้นี้รู้สึกจะสามปีแล้ว เพราะตอนนั้นคือผมทำ YouTube ใหม่เนาะ ผมก็เลยไม่มีอะไรถ่ายผมก็เลยมาถ่ายของแกเล่นๆ ปรากฏว่า คนก็ชอบดูเยอะเลย <laughs> ก็เลยดูมีคนรู้จักมีคนเห็นเยอะเลย
แค่มันไม่มีปัญหาต้องเสริมเครื่องให้มันพ้นไอ้ หมุนได้แค่นั้นน่ะ
เข้าไปเข้าไปใน เข้าไปในเนี่ยเข้าไปใน เออเออนั่นแหละเปิดประมาณ
ก็อยู่นี่แหละ
เออเอาเอาเอากลางร่องเอากลาง
ประมาณนี้แหละ
เนี่ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงร้อยเลยอะ
อ่า นี่มันขอบยางด้วยคราวนี้ขอบยางโผล่หน่อยนึง
อืม เนี่ยอย่าให้มัน หากว่าสัก สักเก้าสิบได้ก็
เอาลองลองลอง
โอ้ได้แล้วได้
ที่ลอง เราเอาธรรมดาของมันเนี่ยลอง
ไม่ต้องกลับก็ได้พี่ธรรมดาก็ก็ได้แล้ว
อย่าเอา
อ่าถ้าหากว่ามัน
อ่าไม่ต้องกลับครับ
มันจะได้ดู
ผมดูแล้วเพราะถ้ากลับมันจะแคบเกินไป เข้ามาในนี้เนี่ยเพราะว่าคือไม่ต่อดุมนะแก
อ่าไม่ต่อไม่ต่อ
ไม่แกไม่ต่อดุมนะไอ้นี่ต้องเอาระหว่างตัวตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเออตัวเนี้ย แต่กกาว่าตัวเนี้ยเออ
นี่มันอยู่นี่
ต้องมาอีกต้องอีก
น่ะเออ นั่นแหละนั่นแหละเอาให้เอาเอาให้ตรงนู้นพอดีเลย
อืม
อยู่ประมาณนี้
เนี่ยเนี่ยเอาเนี้ยเอาเนี้ยนี่ก็คือตรงนี้อ่า ดุมล้อมันนี่เออประมาณเนี้ยเนี่ย
เออนั่นแหละ
เนี่ยประมาณนี้เนาะ เออเนี่ยทีนี้ก็พี่พี่ก็วัดเผื่อไปประมาณเซนนึงอ่ะล้อ
โอ้โหเก้าสิบ
ล้อยางยางโผล่ประมาณเซนนึง
เอาเดิมๆเอาไม่
อืมนั่นแหละ
นี่แหละประมาณนี้แหละ
ต้องกลับ
อ่าไม่
ได้
ไม่ต้องกลับอ่ะพอดี
ได้ไม่ต้องกลับ
ถ้ากลับมันจะแคบเกิน เวลาเราวิ่งไปแล้วมาเจออีที่เอียงๆนี่มันอาจจะคว่ำได้
เพราะว่ามันมัน มันต่ำร้อยแล้วว่าได้แล้ว ถ้าหากว่าในร่องมันมัน หากว่าคิดถ้าวัดแบบนี้นะวัด อยู่ในร้อยนี่ก็คือว่าใช้ได้เลยเนี่ยไม่ไม่ไม่อันนี้มันร้อย
อ๋อ
ร้อยสิบ
หากว่าจะ
ร้อยยี่สิบ
มันร้อยสิบเหรอร้อยยี่อ่ะ
ร้อยยี่ตัวหลังเพราะ
อืม
ยางมันใหญ่กว่า
อย่างเงี้ยได้เลยเนี่ยเพราะว่าร่องอ้อยพี่บอกร้อยสามสิบอันนี้เหลือร้อยนึงห่างข้างละสิบห้าเซน
อ่าได้แล้ว
ห่างจากต้นข้างละสิบห้าเซนได้อยู่แล้ว
ก็เดิมของเดิมมันไม่เป็นไรเราเราไม่เอาข้อต่อไง
อ่าใช่
ของเดิมมัน
แต่คือของเดิมนี่ของพี่ได้ได้กลับล้อไหม
ไม่ไม่กลับ
เออนั่นแหละถ้าถ้าจะถ้าเราจะทำตัวนี้เราก็ไม่ต้องทำกลับถ้ายิ่งกลับมันยิ่งแคบแล้วยิ่งเป็นรถไถถ้ารถไถความสูงมันจะมีขึ้นมาหน่อยนึง ถ้ารถไถนาเดินตามมันไม่สูงเราจับเราประคองได้
เดี๋ยวก็ เดี๋ยววันทุกวันนี้แหละเอางั้นเอามาให้ทำเลยทำเลยมันก็ นึกว่าเป็นอู่งั้นนี่เราทำเรื่อยก็ไม่สักไม่ถึงเดือนก็เสร็จแล้วมั้ง
โอ้ไปถึงสิบวันแล้ว
เหรอ
ถ้าทำถ้าทำแบบแบบไอ้สเปคนี่นะ มันไม่มีไฮดรอลิกสิบวัน
ไม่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 มีละให้แบบนี้ไม่มี
สิบสิบวันนั่นแหละ
แต่ว่ามีที่ใส่เอาของมันมันมีอยู่แล้วอะ
ครับ ต้องต้องมีครับต้องมีคือต้องมันต้องมาแปลงแบบนี้ครับเนี่ย
ฮะ เหรอ
ครับเพียงแต่ว่ามันจะแตก
ยกได้ก่อนละจะทำยก
ไม่ไม่ไม่ได้เอาของของมันก็
ยก ต้องต้อง ต้องทำยกเนี่ย
มันติดอยู่ธรรมดามันเองเรา
อ่า อ่า
เดินตามอะ
เขาต้องเขาต้องทำยก
นะต้องต้องทำยกให้ได้เอง
อ่าต้องยกแต่ต้องทำยกเหมือนของรถช่างปูอ่ะนั่นแหละใช้ใช้ใช้เหล็กต่อได้แล้วใช้ใช้ขาถีบเอาก็ได้
ถ้าทำให้มันยกได้เราจะได้เลี้ยว
ครับ ใช่เวลาเรารถวิ่งใช่ไหมล่ะรถวิ่งเราก็จะได้ยกได้
โอ้นี่แล้วก็เกียร์ถอยมันก็อยู่ตรงนี้ผมก็ดูในคลิปว่าเอ๊ะ
ครับ เดี๋ยว ผมจะบอกผมรู้แล้วให้ใส่จะ พี่ชอบเกียร์แบบนี้ ผลักเข้าหรือว่าเดินหน้าถอยหลัง
ก็แล้วมันจะทำได้แบบไหนไม่รู้เองผมไป
มันมันได้ทั้งสองแบบครับ
เอาทำเหรอทำจะทำแบบนี้ก็เลย
ครับ จะให้ใส่เดินหน้าก็ได้ ใส่เดินหน้าก็ได้
อันนี้มันมันเหมือนมันเหมือนที่ว่าเขา
มันเดิมมันเหมือนเดิมอ่ะ
ไอ้ที่ว่ามันเป็นแฮนด์เนี่ยเออมัน
แม่ใช่ใช่ครับมันเหมือนเดิมไง
มันตก
ครับ
แบบเงี้ย มันตกเหมือนเนี้ย
ไหนก็ได้
ทำเดินหน้าถอยหลังก็ง่าย
งั้นก็เป็นอะไรว่า ผม ล้อผมเองยางผมเองล้อล้อหลัง
ครับ
ล้อหน้าผมมีลูกเดียวแล้วก็ เอานี้ มีเส้นนี่ทางล้อทางกระทะมันมีดีอยู่แล้วก็จะเอามันขอบสิบสี่เหมือนกันนะเนาะ
ขอบสี่เหรอ
อันนี้ครับ
กี่โลอะ
ฮะ
กี่โลอะ
อ่ามันต้องอยู่ที่ดุมนะครับ มันอยู่ที่ดุมล้อด้วย เพราะเพราะเพราะว่าดุมล้อที่ที่จะใส่ให้นี่มัน
มันเป็นของปิกอัพอะมันเป็นของรถเก๋งอะ
ของรถเก๋งสี่รูครับ
เหรอ
ส่วนมากรถเก๋งสี่รูฮะดุมสี่รูถ้าปิกอัพนี่มีห้ากับหกรู อันนี้ของปิกอัพเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอ่าพวกของอีซูครับเนี่ยห้าห้ารู
อันนี้ก็สี่เนี่ยกระทะเนี่ย
อ๋อนี่มันเป็นกระทะของอันนี้เลยโดยตรงเลยไงกระทะล้อหนีบของรถไถโดยตรงไง
แต่ว่าแบบนี้มันก็ มันก็ดีนะนี่เนาะ
มันก็แน่นอนเลยครับบรรทุกหนักรถบรรทุกผลไม้
อ๋อนี่ไม่ เรา เราไม่ได้บรรทุกอะไรเลยอะ
ใช่เรา แบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย
ฮะ
แบบนี้ก็ได้แบบธรรมดานี่ก็ได้
กระทะหนีบแบบนี้เนาะ
ครับเพราะว่าฟังรู้จากการทำงานของพี่แล้วพี่ไม่ได้ไปบรรทุกอะไรไง
ไม่เป็นไม่บรรทุกอะไรเลย
เออ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
เอาไว้ให้มีหลังคา กันร้อน
หลังคานี่ก็ต้องทำพอพอดีกับตัว
อ่าเนาะเล็กกว่านี้เลยเองทำให้มัน
เออ
ให้มันคุ้มแดดเล็กๆน้อยๆ
ผมแดดคุ้มฝนนะเนาะ
เพราะเวลาที่อ้อยปานที่มันมันค่อมไม่ไหวแล้วนะผมมีรถรถฟอร์ดอะ
อ๋อ
เวลาที่อ้อย แค่เขาก็เอารถ
ครับคล่อมได้
ค่อมได้
แต่ทีนี้มันอ้อยมันใหญ่ขึ้นรถรถไถฟอร์ดเข้าไม่ได้แล้ว
เพราะ เข้ามาแล้วก็
ต้องเอาไอ้ไอ้ตัวเล็กนี่แหละ
เอานี่มุ่นเข้าไปเองมุ่นหญ้าเหยียบหญ้า
ครับ อ๋อ
คาบหญ้าให้มัน
ครับ
เออ นึกว่ามีเป็นอู่แล้วก็มาทำกันโอ้แต่ผมกะว่าสักเดือนสองเดือนจะเสร็จเสร็จ อย่างนี้ก็
สิบวันนะครับ ถ้าแกตอนนี้ว่างงานอยู่พอดีเลยสิบวัน ไม่เกินไม่เกินสิบห้าวัน ถ้าถ้าไฮดรอลิกนี่สิบห้าวันแต่นี่ไม่มีไฮดรอลิกนี่เผลอๆอาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละเสร็จ
น่ามัน
ช่างเนตรสักอย่าง
เอาอันเดียว
มาผมจะ
แล้วก็ผานหน้าผานอะไรไม่เอาอะ
เย็น ครับ
เอาแต่ตัวรถไป ไอ้ ตัวต่อก็ไม่ต้องเอาแล้วเอาไปไหม
มันอยู่ที่ของเพ่เพ่เอาโครงกับล้อมา แบบไหนก็นั่นแหละคือไอ้ตัวนั้นจะส่วนมากจะไม่ได้แกะเลยนะแล้วอยู่แบบเดิมเลย ล้อล้อติดโครงนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้แกะเลย
ผมก็ มาก็มาเอาลงปุ๊บผมก็ หันไอ้นั้นไปไม่ไม่ใช้มั้งที่ว่าเห็นนะ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช้ แฮนด์ไม่ใช้
เห็นเก่าอ่ะ
ถอดถอดแฮนด์ถอดแฮนด์ไว้บ้านเลย
จะเอาขึ้นมาไม่ได้เองมันต้องเวลาเราจะเดินขึ้น
อ๋อ
เราเราประคองไม่ได้
อ๋อต้องเอาเครื่องมาด้วยนะ
นะครับต้องเอาเครื่องมาด้วยอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ แล้วค่อยเอากลับทีหลังก็ได้เออ
นี้มาได้เลย
ครับ
หาซื้อแล้วผมอ่ะ อ้าวก็มีแล้วเนี่ยนี่อันนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วเนี่ยกระทะ นะ
กระทะ
อันเดียวกันไหม
ครับอันเดียว
จะไปซื้อแต่ยางเท่านั้นเอง อ๋อนี่ออกได้จริงๆเองเนาะ ที่ เนี่ยมันไม่ได้เชื่อมมาเนาะมันไม่ได้เชื่อมต่อกัน
ครับไม่ได้เชื่อมสามารถที่จะถอดออกได้ ถ้าเราถ้าไปลูกค้าจากไกลๆ
ความก็ไม่เป็นไรไม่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 ได้หวนกลับคืนมาแล้ว
แต่ แต่ถ้าเราไม่คิดจะถอดออกมาเดินตามนะเชื่อมไปก็ได้ครับ
เออไม่ไม่
แน่นหนาดี
ไม่ นี่ยังยังยังเหนื่อยอยู่อยากเห็นนี่ ยังเอาเนี่ย นี่ก็เก้าห้าเนาะ
ครับ
อีกทีเก้าห้าเนาะรุ่นเดียวกันเนี่ย โอ้ไม่ต้องดูแล้วจะดำไม่เคยล้างกันแล้วทั้งปีทั้ง
<laughs> ซ่อมอย่างเดียว ให้ช่างล้างให้ทีเดียวตั้งแต่ตอนไปซ่อมนะ
นะถ้าก็ไปเปลี่ยนแหวนเปลี่ยน
อ่า
ทำแล้วก็
ช่างล้าง
ช่างเขาก็ เขาก็ไม่เขาก็ล้างแต่ข้างในแล้วล้างตรงที่จะขันนั่นนะ
อ๋อ
เขาก็ไม่ทำให้หรอก เราก็ดำอย่างนี้แหละ
ช่างนี่เขามาล้างให้เพราะว่า เวลาจับนู่นมันก็ต้องดำต้องเปื้อนมันไม่เข้ากับทาสีใหม่ทาสีใหม่ <laughs> เอาเอาสีอะไรเอาสีอะไร ชอบสีอะไรรถ
รถก็ต้องไอ้นี่รถไถก็เป็นสีแดงนี่แหละ
สีแดงสีส้มสีน้ำเงินอะไรมี
นี่สีนี่เขาเรียกอะไรสี
นี่นี่สีแดงครับ
แดงสีแดง
สีส้มก็สวย สีส้มก็เป็นคูโบต้าเงี้ย
แต่ เข้าใจอยากได้เป็นสีน้ำเงินสี เขียวสีน้ำเงินอะไร
อ่าสีสีของฟอร์ดนะ
สี สีรถฟอร์ดอ่ะ
อ่าได้ถ้าจะต้องการลูกค้าต้องการ
อ่าเอาถ้าหากว่าทำให้ได้ก็เอา
ครับ
แล้วไม่บวกไม่เพิ่มแล้วนะ
ไม่ไม่บวกครับอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
อ่าก็เอาสีน้ำเงินเนี่ย เอาสีสีฟอร์ดสีรถฟอร์ด
ครับสีรถฟอร์ด
ก็ถ้าหากว่ามีแล้วสีสัตว์ก็เป็นคันแรกนะ
ครับสีสันนะ
ทำให้ไว จะได้เอาไว้ <laughs> จะได้เอาไปโชว์